ก็ต้องเป็นสำนักสงฆ์เนาะ ไม่ได้เป็นวัดเนี่ย เป็นวัด ทางรถไฟ
ห้องนั่นมัน ไปเอารูปก่อนไป ตะกี้ห้องปุ่น
เอารูปก่อนก็ได้นู่
เอารูปก่อน แป้งมาก่อนไป เอาพี่ลูก นี่ก็ไว้ก่อน
พี่รักอยู่ไหน บ้านล่ะ อ๋อล่ะ เออ มาทำข่าวตี
เอาแป้งอยู่ ครับ นักเปิ้นชอบ
นะ
ของหอมของนี่
หอม หอมละ
หอมแป้งหอมละ เดี๋ยวเปิ้นก็ยังให้
น้ำแม่ต้านี่นะ เดี๋ยวบ้านขึ้นมาไว้นี่ อบจ. เปิ้นมา
สร้างสรรค์
ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะ สำหรับในวันนี้นะ จักเท้าความนะ เกี่ยวกับประวัติของนะ แม่ตะเคียนทองของวัดผาลายนะ ซึ่งไม้ตะเคียนนี่นะ ซึ่งได้นำขึ้นมาตั้งแต่ 3 ปี๋ที่แล้ว ทางผู้นำก็ดี ทางจาวบ้านก็ได้เห็นคุณค่านะ ว่าไม้ตะเคียนทั้งสามต้นนี้ได้ขึ้นมาจากต้าน้ำนะ ตี้ได้ทำก๋านขุดลอกคูคลองเมื่อ 3 ปี๋ตี้แล้ว ไม้ตะเคียนทั้งสามต้นนี้นะ ถ้าหากศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ตี้จะมาขอโจคขอลาภก็ขอนะ ปี้น้องศรัทธาได้เรียนเจิญเจริญพร ได้มาร่วมสักการะเพื่อจักได้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดผาลายคำ สร้างอุโบสถนะ เพื่อคือเป๋นตี้จั้งตี้เปิ้ง และในก๋านประกอบพิธีกรรมตางบวรพระพุทธศาสนาสืบต่อไปก็ขอเจริญพร
ความจริงมันก็เป็นอันนี้ก็นะเป็นโจกมีลาภเดี๋ยวจะได้อันมาแปลงซุ้มให้เปิ้น
เนาะจะได้มาแปลงซุ้ม
ก็สมาคม
ผมก็ว่าผู้ใหญ่ทายุนี่ก็เนาะ ผู้ใหญ่โทรหา
วางศิลาฤกษ์
โอ้บัดที่มาโอ้ย
ฝังลูกนิมิตอะหยังฮื้อเป็นวัดเป็นวา
ขึ้นมาอยู่บนบ้าน ตอนนี้ไปนาก็ขอบ้านผาลายนี่ลุงเลี้ยง โซดวัดผาลายเฮา
ข่าวก็จะมาเนี่ยข่าวนี่
เฮอได้อัน
โด่งฮื้อดังเน้อ
ขอฮอดผาลายเฮาได้เจริญรุ่งเรืองเท่ากับคนอื่นเพราะบัดนี้บ้าน
วัดอะไร
ทางวัดซ้ำวาเรียบร้อยแล้วเฮาก็จะได้ฝังลูกนิมิตกัน
บ่ใจฮะ
หมดก่อนนั้นได้เปิ่นเธอ45เนาะ
อืมอืม
เออ 45นั่น
อืม
45 นั่น
ก็ได้กัน
เจ้ากะบ่ฮู้
อืมอืม
17นี่ก็ขอ
อืมอืม
เพราะว่าถัดมาได้
17
แล้วงวดนี้ดูครับ
17
งวดนี้เป็นบองอย่างพอ
วันนี้ก็ 25
เปิ่นเธอ25
25
หลังจากที่ การร่วมมือของเทศบาลและก็ผู้นำนะเจ้าได้เอาเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยขึ้นมาประดิษฐานไว้ที่วัดผาลายคำนะเจ้าก็ได้มีเจ้าบ้านในพื้นที่นะเจ้ามาขอเลขกันด้วยการถูแป้งนะเจ้าและข้าเจ้าก็เป็นคนหนึ่งที่ได้มาถูด้วยเปิ้นนะเจ้า แล้วก็ ข้าเจ้าก็ได้เลข7ไปนะงวดแล้วนะเจ้า ก็เลยบ่ฮู้จะเอาเลขหยังใส่นะเจ้าก็เลยเอาหนึ่งเอาต้นไม้เป็นหนึ่งเข้าใส่นะเจ้า
อืมอืมอืม
ก็เลยก็ได้แต่เขานะเจ้าแล้วก็มีคนถูกกันหลายนะเจ้า
งวดนี้ดูเป็นจะได้บ้างครับ
งวดนี้นี่เขาเจ้าหาเลข4นะเจ้า
ครับ
แต่ก็ยังบ่ฮู้ว่าเอาเลขหยังใส่นะเจ้าก็ถ้าคนใดใครมีโจกมีลาภก็คือมาขอด้วยตนเองนะเจ้า
อืม อืม